สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตา แนวทางของรัฐบาลไทยเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะ รัฐบาลไทยออก เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะ โค้งสุดท้าย สูตรตัดเนาะค่ะ นี่จะเป็นประวัติของเจ๊ตาเนาะพี่น้อง วิ่งล่างวิ่ง วันที่สิบหกนี่วันที่หนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปสองตัวหลุดไป เข้าไปตัวเดียวเนาะค่ะ วิ่งล่างไปขึ้นบน เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ค่ะ สูตรตัดของเจ๊ตารัฐบาลไทยมือนี้ พอมีเวลาเบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่กันไปบ่ใครจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวย วิ่งบนค่ะ วิ่งบน สาม วิ่งบน สาม เน้นสองตัวค่ะสามหาสามหกค่ะสามหาสามหก สามตัวสองหางค่ะสองสามห้าหนึ่งสามหก วิ่งล่างเด้อค่ะเจ็ด วิ่งเจ็ดสองหางสองตัวค่ะ เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งอ่าแคปหน้าจอค่ะ สูตรตัดของรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของเจ๊ตาพารวยค่ะ โค้งสุดท้าย จะไปไว้จักน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ไว้จักน้อยอยู่รัฐบาลไทย ล็อกหนองบัวค่ะ เพิ่นกะ วิ่งล่างซีเนาะค่ะ ประวัติที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคม ของ เลขล็อกหนองบัว อันนี้สูตรตัดเพิ่นเนาะค่ะ สูตรเต็มเพิ่นเข่าด้วยพี่น้อง สูตรตัดอ๋อสูตรตัด หนึ่ง เอาล็อกเทียนทะเลล็อกหนองบัวโอ้ยกับแม่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะใส่ผิดโอ้ยขอโทษขออภัย สัมพ่อแมนเจตาก็งงเอาเลขสิบ่ถือสบพี่น้องมือนี้แนวทางรัฐบาลไทย เป็นหยังพ่อหนองบัวกับอันล็อกเทียนทะเลอยู่ข้างล่างพะนะ เอาอัน เจ็บเจ็บใส่กันไว้ก็เลยผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยอย่าถืออย่าซ่า ขออภัยหลายๆเลขล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัวสูตรตัดวิ่งรูด วิ่งรูดบนบนเก้าค่ะ ตัดออกมาแล้วเน้นเก้าสองเก้าสาม ตัดออกมาแล้วสามตัวหนึ่งหางสองเก้าสามค่ะวิ่งล่างสอง สองตัวสองหางสี่สองสี่สองเจ็ดวันที่สิบหกมือนี้พี่น้องบายบาย จะสี่โมงไปลุ้นกันรัฐบาลไทยเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกราบขอบคุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบคุณหลายๆไปต่อค่ะ หลายคนค่ะโค้งสุดท้ายไปไว้จักหน่อย รัฐบาลไทยเจ๊ปากแดง สูตรตัด เจ๊ปากแดงเพิ่นสูตรตัดเข้าไป เต็มเต็มเนาะพี่น้อง วิ่งบนสี่ ตัวเน้นตัวเน้นตัวจอของเพิ่นสี่สี่หกแบบบ่ต้องได้กลับบนเนาะค่ะ ล่าง ขึ้นบน ล่างก็สอง เอาเจตาจะลืมมักสีเพิ่นอีกแล้วบ่ ล่างก็เข้าสองแต่เป็นล่างเป็น ล่างเป็นสองแต่ขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะขึ้นบนอ่าประวัติของเจตาเอเจปากแดงเนาะค่ะจะไปหาเจตาอีกล่ะเจปากแดงค่ะ อันนี้มีทุน่าของเพิ่นเจปากแดงนี่ เดินดีเด้อค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยของเพิ่น จับตามองไว้แล้วก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้แนวทางใหม่ของเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ มือนี้ทันบ่พี่น้องทันอยู่ดอก เจตาจะลงสายจักหน่อย หลาย หลายเซียนเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาก็ออกพร้อม อ่าเจ๊ปากแดงค่ะแนวทางใหม่ของเพิ่นรัฐบาลไทยวิ่งบนสองค่ะ ตัดออกมาแล้ว สูตรเต็มลงไปแล้วนะพี่น้องสูตรเต็มลงไปแล้วเด้อค่ะ สูตรเต็มลงให้ไปแล้วรัฐบาลไทย บนวิ่งสองสามสองตัวสามหางค่ะสองตัวสามหางสองแปดสี่ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ ล่างวิ่งหนึ่ง ล่างสองหางค่ะหนึ่งสองสองห้า สูตรตัดของเจ๊ปากแดงจับตามองพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ท่านอยู่ค่ะพี่น้องท่านอยู่ดอก ต่อไปค่ะ ใครจะตามต่อก็แคปหน้าจอค่ะกับ เจ๊ปากแดงเนาะรัฐบาลไทยมือนี้ไปลุ้นกันตอนบ่ายค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปค่ะของลุงทรงของลุงทรงกับเข้าไปตัวนิ่นตัวเจาะเต็มๆเนาะค่ะแต่เข้าไปหกสี่เนาะ รัฐบาลไทยออกสี่หกค่ะ บนล่างของเพิ่นถือมดค่ะ ถือหมดสองตัวเข่า เนาะ ของลุงส่งค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ประวัติสองงวดสิบหกกับวันที่หนึ่งเนาะ มาตามต่อกับวันที่สิบหกมือนี้ค่ะ ของลุงส่ง เตรียมแคปหน้าจอค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยลุงส่ง รัฐบาลไทยค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไว้ ไปไว วิ่งรูดของเพิ่นให้เก้ากับหกค่ะสองตัวหกหางเก้าสองเก้าห้าเก้าหก หกหนึ่งหกสองหกสี่ค่ะ สามตัวในสี่หางเด้อค่ะพี่น้องหกเก้าสองสี่เก้าห้าหนึ่งเก้าหกห้าหกสี่ วิ่งรูด วิ่งหนีเพิ่นเด่นตัวเดียวค่ะ เด่นเก้ารองหก สองตัวสี่หางเพิ่นตัดมาให้เก้าสองเก้าห้าเก้าหกหกสี่ค่ะที่วงกลมไว้ล่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องไปเบิ่งหยิบจับลอตเตอรี่กัน ไว้ของลุงส่งเนาะแนวทางของเพิ่นของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้อค่ะของลุงส่ง เดินดีอยู่ค่ะแล้วก็สามตัวนี้พิจารณาเอาค่ะใครชอบตัวใด บ่ได้วงกลมให้เนาะค่ะ สี่หางค่ะสองตัวลุงส่งแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับลุงส่ง ใครจะไปต่อ แคปหน้าจอค่ะ ของตาบรรทัดค่ะหลุดไปเนาะ สูตรตัดของเพิ่น ของตาบรรทัด ประวัติเพิ่น วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะ หลุดไปกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เอฟ ซี แทนตาบรรทัดเนาะ ที่ของเพิ่นหลุดไปสูตรตัดเนาะ เอฟ ซี ของเพิ่น ผู้ตามของเพิ่นเนาะค่ะหลุดไปกราบขอโทษขออภัยแทนตาบรรทัด หนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะ วันที่สิบหกมาเบิ่งกันใหม่แนวทางใหม่ เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะคลิปนี้ ของ รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ชอบกระจัดขัดกระพานค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อค่ะพี่น้องเป็นของรัฐบาลไทยเนาะ ถูกต้องเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตามบรรทัดค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาเบิ่งแนวทางสูตรตัดของเพิ่นค่ะ เอฟ ซี อ่า พิจารณาไป วิ่งรูดวิ่งของเพิ่นบนสามค่ะสองตัวสามหางเนาะเพิ่นเน้นให้มาแล้วสามเจ็ดสามห้าสามแปด สองสองหางค่ะสามตัวให้มาสองหางห้าสามเจ็ด เจ็ดสามแปด วิ่งล่างค่ะวิ่งเจ็ด สองตัวสองหางเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง พิจารณากันค่ะพี่น้อง วิ่งบนอ่า เอฟ ซี ของตาบรรทัด เป็นจังใดแน่ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านรัฐบาลไทยบ่ายสี่โมงค่ะ ไปลุ้นกันเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะมากดไลค์กดแชร์ในช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ ขอให้พี่น้องโชคดีกันค่ะมื้อนี้ บ่ายสี่โมงกับรัฐบาลไทยเนาะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะเดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะโชคดีตอนบ่ายๆเด้อค่ะ พี่น้องปองปายทุกคนโชคดีกันอ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ